วันนี้ปาจะมาแนะนำไผ่โป๊ะค่ะ มา
ตัวเนี้ย ไผ่โป๊ะหรือไผ่เมี่ยงไฟนะครับ ทาง ด้านล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะครับเขาเรียกว่าไผ่โป๊ะส่วนเหนือขึ้นไปนครศรีธรรมราชสุราษฎร์นะครับเขาจะเรียกว่าไผ่เมี่ยงไฟนะครับคือเป็นไผ่ชนิดเดียวกัน นะครับประโยชน์ก็คือใช้ทำ แคร่ฝาบ้านทำฟาก นะครับหน่อกินได้ครับแต่ว่าต้องเป็นหน่อตุ่มๆเล็กๆแบบนี้ครับเนี่ยหน่อเล็กๆตุ่มๆแบบนี้กินได้กรอบอร่อยมาก
ป้าถ่ายไม่เห็น
นะครับ แต่เขาก็อย่ามีขนนะครับมีขนเห็นไหมขนพวกนี้อย่าคันนะอย่าไปโดนนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกคายมันเนี่ยเป็นฝ้า
ป้า
นะครับ
จะถ่าย
นะครับ ไผ่สวยงามครับปลูกสวยงามก็ได้นี่ผมปลูกไว้ริมห้วย ริมลำธารนะครับผมชอบมาก ลักษณะลำต้นก็คือตรงตรงนะครับตรงตรงตรงมากเลยสูงด้วยนะครับ
บางทีมันก็เงียว บางทีมันก็
เอาบายบายท่านผู้ชมก่อน
บายบาย